มีรายงานข่าวว่าเควินเดอบรอยน์ครับยังเป็นเป้าหมายเบอร์หนึ่งของสโมสรในลีกซาอุดิอาระเบียอยู่นะครับ อันนี้เป็นรายงานข่าวจากฟุตบอลอินไซเดอร์ครับบอกว่าเควินเดอบรอยน์เนี่ยกองกลางทีมชาติเบลเยียมยังคงเป็นเป้าหมายลำดับต้นๆของสโมสรจากลีกซาอุดิอาระเบียแต่จะเป็นตลาดซัมเมอร์ไม่ใช่เดือนมกราคม รายงานข่าวบอกว่าสโมสรแห่งซาอุดิโปรลีกนะครับภายใต้ความดูแลของ Public Investment Fund เนี่ยยังคงใส่ชื่อเควินเดอบรอยน์เป็นเป้าหมายสูงสุดที่ต้องการให้มายกระดับลีกสูงสุดของซาอุดิอาระเบียในฤดูกาลหน้า เดอบรอยน์ยังคงมีสัญญากับแมนซิตี้จนถึงเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบห้า นะครับหรือจนจบซีซั่นหน้าโดยสโมสรจากลีกซาอุดิอาระเบียพร้อมที่จะยื่นข้อเสนอครั้งใหญ่ในช่วงซัมเมอร์นี้มากกว่าที่จะทาบทามในเดือนมกราคม เหตุผลที่สโมสรซาอุดิอาระเบียยังไม่พร้อมทุ่มเงินในช่วงตลาดต้นปี สองพันยี่สิบสี่ ก็คือมกราคมเนี่ยเป็นเพราะปัญหาการบาดเจ็บของเดอบรอยน์ที่เผชิญต่อเนื่องในช่วงครึ่งแรกของฤดูกาลนี้ดังนั้นกองกลางวัย สามสิบสอง ปีอย่างเดอบรอยน์จะต้องพิสูจน์ความฟิตให้เห็นในช่วงครึ่งหลัง เราต้องบอกว่าสำหรับเควินเดอบรอยน์เป็นพระเอกของแมนซิตี้ครับที่คว้าสามแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษ เอฟเอ คัพ แล้วก็ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม ลงเล่นไปทั้งหมด สี่สิบเก้า เกมยิงไป สิบ ประตูกับ ยี่สิบเก้า แอสซิสต์รวมทุกรายการแต่ซีซั่นนี้เจอปัญหาการบาดเจ็บตั้งแต่เกมแรกเลยนะครับ ที่เจอกับเบอร์ลี่ถ้าจะไม่ผิดนะโอ้โหถือว่าตอนนี้ต่อให้จะเป็นยังไง นักเตะรายนี้ก็ยังเป็นเป้าหมายลำดับต้นๆของ อ่าสโมสรแห่งลีกซาอุดิอาระเบียนะครับ ถือว่าก็ต้องมาตามในสุดท้ายจะเป็นยังไงสำหรับอนาคตของเควินเดอบรอยน์จัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับผม